7เหรียญนะครับ7เหรียญ9ถ้วย อย่าเสี่ยงโชคเยอะนะเอาพอดีพอดี นะ พอดีพอดีอย่าเสี่ยงโชคเยอะนะครับ1 2 3 4ได้ไพ่ธาตุน้ำธาตุดิน ธาตุดินโอเคครับอันนี้เป็นไพ่โชคนะครับ ไพ่โชคแต่มีไพ่ตัดโชคอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นจึงไม่ให้เสี่ยงโชคเยอะชาวราศีมังกรนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเวลาไพ่หนึ่งเหรียญมาเนี่ย นะ คุณต้องได้เงิน สัปดาห์นี้พิมพ์ ได้เงิน ภาษาบ้านๆเลย สะกดจิตตัวเองเลยว่าฉันต้องได้ตังค์ ได้ตังค์ได้เงินนี่มันเป็นไพ่อนาคต นะ กำลังคิดถึงเรื่องของสร้างบ้านแปลงเรือนต่อเติมปรับปรุงคิดเรื่องโชคเรื่องเงินเรื่องการเดินทางเรื่องรถ หรืออะไรต่างๆพวกนี้สัปดาห์นี้ได้เงินเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าต้องเก็บให้อยู่ ถ้าได้มาแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องปกติ นะ ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ขอให้ค้าขายดีได้กำไร ติดต่องานการใดกิจการงานใดขอให้ได้รับความเมตตาปราณี ก็จะมีคนเห็นอกเห็นใจ พูดจาเพราะๆนะรู้ไหมสัปดาห์นี้นะ7วันนี้ วันที่ดีคือ วันพรุ่งนี้ วันที่30กลางๆวันที่1ห้ามอารมณ์เสีย เพราะจะหงุดหงิดใจกับผู้ร่วมงาน วันที่1นะ หรือกับญาติสนิทมิตรสหาย วันที่2ดี วันที่3เด่น วันที่4คุยงาน4กับ5นี่คุยงานคุยเงินทวงงานทวงเงินดี เดินทางได้ วันที่6ไม่ค่อยสบายใจรายจ่ายค่อนข้างเยอะ จึงเป็นที่มาว่าถ้าได้เงินมาก็เก็บไว้ คนที่ค้าขายขอให้ได้กำไร นะครับวันที่ จะมีรายจ่ายเยอะก็คือวันที่6นะ ท่านที่เกิดในราศีมังกร ใน7วันนี้ นะครับให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการปวดหัว มึนงง ปวดตา กระบอกตา บ่าคอขาไหล่ นะครับ คุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประจำเดือนหรือคุณผู้ชายที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบฉี่ ตับไตพวกนี้ตรวจตาดูให้เรียบร้อย มันเกี่ยวข้องกับอาหารการกินหรือระบบเครื่องกรองของเสียหรือระบบเลือด ได้ไพ่ธาตุน้ำ นะ ใครเอากระทาวิเศษไปไว้ไหนไม่รู้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดด้วยเดี๋ยวหากระทาไม่เจอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ใช้นิ้วชี้ไปก่อนแล้วกันนะไพ่ธาตุน้ำอันนี้ นะครับ คุณอาจจะ เขาเรียกอะไรนะอย่าโลภนะสัปดาห์นี้เอาพอดีพอดี โชคลาภเนี่ยมาจากเรื่องของความฝัน แล้วก็เลขที่บ้านเลขที่บ้านนี่ให้โชคนี่เขาบอกเลขที่บ้านให้โชค นะครับ ตอนนี้ตำแหน่งพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางดี ใครไม่ได้มีศาลพระภูมิไม่ได้มีตีจูเอี้ยไม่ได้มีศาลตายายไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เกี่ยว นะ ไม่ต้องไปตั้งก็ได้ถ้ามีแล้วปัดกวาดเช็ดถูให้ดีคนที่ไม่มีนะถ้ามีหิ้งพระมีโต๊ะหมู่บูชา ทำความสะอาดสักนิดหนึ่ง ถ้าใครไม่มีอะไรเลย ให้สวดมนต์นะโมสามจบอิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแผ่เมตตา นะครับแผ่เมตตาให้กับ พระภูมิ เจ้าที่และบริวาร ของท่าน นะครับ ถ้าใครมีพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็แผ่ให้เทวดา ที่รักษาพระและเทพเจ้าทั้งหลายที่คุณนับถือ นะพอตำแหน่งบ้านของคุณเนี่ย มันเป็นตำแหน่งทรัพย์ บ้านหรือร้านค้าก็ได้นะครับ โอเคนะ ถ้าคิดจะเดินทางไกล นัดหมายให้ดี นัดรถให้ดีถ้าคิดที่จะ ขับรถไปเองตรวจตาเรื่องล้อ ลมยางให้ดีนะครับ รายจ่ายเยอะหน่อยวันที่6ไม่เป็นไรเป็นการจ่ายเพราะอะไรรู้ไหม จ่ายเพราะจำเป็น นะไม่ว่าจะจ่ายเรื่อง บุตรหลาน เรื่องญาติเรื่องสุขภาพ หรือเรื่องรถลาหรือค่าเดินทางก็เป็นรายจ่ายที่จำเป็น ไม่เป็นไรนะครับต่อไปไพ่ติดกันนี่เขาแปลว่าความฝันนอกจากจะมีสื่อนำโชคที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่แล้วไพ่2ใบนี้9ถ้วยนี่ถือว่ามีโชคนะ โชคอาหารการกินโชคของฝากของขวัญโชคที่เกี่ยวเกิดจาก เขาเรียกว่าความฝันเนี่ยเห็นฝันนี่ไหม นี่เห็นความฝันไหม นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณเลยแล้วกันให้พิมพ์คำว่าได้เงินนะครับเพราะว่าสัปดาห์นี้ขอให้ได้เงินแล้วก็พอได้มาแล้วเดี๋ยวก็จ่ายก็ยังดีที่มีจ่าย ฉันต้องได้เงินนี่เขาพิมพ์มาเสียงเบามากโอ้ยเบาเหรอคุณ จริงป่ะเนี่ยทำให้ผมขาดความมั่นใจ <laughs> ไม่เบานะ ผมเช็คแล้วเสียงดังนะครับเสียงดังชัดมากเลยนะครับผมเนี่ยผมจะเปิดโทรศัพท์ผมให้คุณเห็นนะครับ
ความฝันนี่เห็นฝันนี่ไหม
เห็นไหม เบาไหม
นี่เห็นความฝันไหม
ไม่เบานะคุณนะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณเลย
ไม่เบานะ
ให้พิมพ์คำว่าได้เงินนะครับเพราะสัปดาห์นี้ขอให้ได้เงินแล้วก็
ไม่เบาไม่เบาโทรศัพท์ผมไม่เบานะครับ
พอได้มาแล้วเดี๋ยว
น่าจะเป็นที่โทรศัพท์คุณนะครับเอา พิมพ์เพื่อความมั่นใจอีกทีเบาหรือไม่เบานะครับพิมพ์ได้เงินด้วยนะครับโอเคนะเรียบร้อยนะครับตรงมากนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องความรักถ้าเกิดคุณมีแฟนแล้วสัปดาห์นี้ขอให้แฟน เอาของมาให้ได้ของมาจากแฟนหรือยังดังมากค่ะใช่ผมดังมากเลยตรงนี้ผมกลัวเสียงมันจะพีคกลัวว่ามันจะแตก นะครับ ได้ของกินของขวัญของฝากจากแฟนหรือยัง บางทีแฟนก็จะตามใจ ช่วงนี้นะมองดูเหมือนแฟนจะตามใจ เขาบอกว่าบางคนได้โชคจากแฟน หรือได้กำลังใจจากแฟน ก็ขอให้เป็นเช่นนั้นถ้าคุณมีคนรักนะครับแต่ข้อเสียนิดหนึ่งนะสัปดาห์นี้ต้องพูดจาเพาะๆกันพูดจาดีๆกัน แฟนคุณเนี่ย นะครับเป็นคนที่แฟนมังกรเนี่ยถ้าคุณมีแฟนนะ หรือมีเพื่อนสนิทก็ได้ นะครับเป็นคนที่ ถ้าโบราณถ้าคนแก่นะเขาเรียกคนนันทวิสาร ถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก ก็หมายความว่าถ้าพูดเพราะๆถึงไหนถึงกัน <laughs> เนี่ยถ้าพูดเพราะๆเนี่ย เต็มที่ ต้องรู้จักบริหารจัดการคนด้วยกันด้วยคำพูดนะฮะชาวราศีมังกรสัปดาห์นี้รับรองดีมากๆถ้าผิดใจกันทะเลาะกับใครถ้าสองดาบนี่มานะ ไพ่สองดาบเนี่ยแปลว่าขัดแย้ง แต่เมื่อใดก็ตามที่สองดาบปรากฏขึ้น ในอนาคต อาจจะ2 เดือน2 สัปดาห์2 วัน2 เดือน2 สัปดาห์2 ปีก็แล้วแต่ปัญหามันยิ่งใหญ่ไหมมันก็จะจบลงด้วยดี ใครทะเลาะใครก็จะกลับมาคืนดีกันแต่คืนดีแล้วจะเหมือนเดิมไหมก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับไพ่2ใบนี้นะครับ แล้วไพ่2ใบนี้แปลว่าการรอฟังข่าวถ้าชาวราศีมังกรรอฟังข่าวเรื่องรถเรื่องการเดินทางเรื่องเงินเรื่องงานคุณจะได้รับภายในไม่เกิน10 วันนี้ ไม่เกิน10 วันนี้อาจจะ2 วันนี้ก็ได้ นะครับขอให้สำเร็จ ประมาณนี้นะครับ คนโสด ถ้าคุณโสดจริงๆมี2ประเด็นประเด็นที่1พูดถึงคนโสดจริงๆนะ ไม่ใช่คนแอบนะ คนโสดหมายถึงว่าคุณกำลังคิดที่จะมีแฟนใหม่ แต่ในอีกใจหนึ่งก็ดึงว่าอยู่อย่างนี้ก็ดีแล้ว ถ้ามีคนเข้ามา คนที่เข้ามานั้นยังไม่ตรงสเปคคุณเท่าไหร่นัก นะครับ เหมือนจะตรงแต่พอรู้จักไปสักพักหนึ่งเอ้ยไม่ใช่เว้ย อย่าพึ่งดีกว่า แล้วแต่คุณจะเบรกตัวเองหรือเปล่านะครับ สีเขียวกับสีน้ำเงินและสีดำสามสีนี้เป็นสีเสริมสิริมงคล ดวงชะตา เลขหน้าไพ่7 9 6 1 ขอราหูจงให้โชคคุณ นะครับ ไพ่แบบนี้นะ บอกแล้วไงให้สวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตาให้เทวดารักษาตัวเจ้ากรรมนายเวรพระภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทาง ยิ่งคนไหนทำสมาธิรับรองเลย เงินมาเงินเข้านะครับ